สวัสดีค่ะท่านผู้รักสุขภาพที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันครูแจง แข็งแรงอ่อนเยาว์ในวัย หกสิบหก ปีนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่องค์พระแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะคะ ที่เขาหวงซาน เมืองพานหวี ประเทศจีนค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากกวางเจานะคะ แค่ สามสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เรามาอยู่ตรงนี้เรามาขอพรจากพระแม่กวนอิมในวิชา กวนอิม จื้อใจกงกันนะคะ ของท่านอาจารย์หยางเผยเซินซึ่งจะทำให้เรามีความ ผ่องใสแล้วก็มีความเบิกบาน จะแก้โรคไมเกรน แล้วก็ทำให้ท่านนอนหลับสบายด้วยนะคะสำหรับท่ารับพรจากพระแม่กวนอิมนะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าสมาธิด้วยความผ่อนคลายร่างกายทุกส่วนนะคะท่าน แล้วก็ใบหน้ายิ้มแย้มเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติรอบกายค่ะท่าน แยกขาหนึ่งช่วงไหล่นะคะ แล้วก็เปิด ปลายเท้าออกไปเล็กน้อยค่ะท่านคะ หายใจเข้านะคะ นะคะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว กำหนดจิตขอรับพรจากพระแม่กวนอิม ถือคนโททิพย์เทน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์รดราดตัวเราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ขับไอพิษไอโรคลงดินไปจนหมดสิ้นสามครั้ง แล้วเปล่ง ธรรมคาถาศักดิ์สิทธิ์หกคำนะคะ เวิงมาลีไปมีฮอง แปลว่าข้าพเจ้าจะเป็นมนุษย์ที่มีจิตใจงดงาม ไม่เป็นเปรต ไม่เป็นอสุรกาย ไม่เป็นสัตว์นรกค่ะ เวิงมาลี เป มีฮอง จากนั้นท่านใช้มือนะคะ สองมือกวาดพลังทั่วจักรวาล แล้วก็มาสร้างเป็นรูปดอกบัวที่ด้านบนนะคะ กลั้นลมหายใจไว้ ชั่วอึดใจนับหนึ่ง สอง สาม พนมมือหายใจเข้าแล้วก็ ลากมือลงมาเช่นนี้ค่ะท่านคะ หายใจเข้ากวาดพลังดีๆทั่วจักรวาล เอามาวางเป็นรูปดอกบัวนะคะ สัญลักษณ์ของพระแม่กวนอิม นะคะ กลั้นลมหายใจไว้นับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ว่ายลงมาหายใจออก เอาพลังมาเก็บไว้ที่ตันเถียนล่างนะคะ หายใจเข้า กลั้นลมหายใจไว้นับหนึ่ง สอง สาม พนมมือและหายใจออกเก็บพลังนะคะท่าน และเราก็กวาด กอบรวบพลังดีๆค่ะท่านคะ เอามาไว้ที่ตันเถียนล่างใต้สะดือนะคะ สี่นิ้วมือค่ะ ท่านทำเช่นนี้ ครูแจงก็รับประกันว่า อาการปวดหัวอาการไมเกรน อาการนอนไม่หลับต่างๆ ก็จะคลี่คลาย ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีและมีความสุขค่ะ